อะไร อ๋อ เอายัง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้อยู่ที่ที่ไหนนะ ที่ไหนนะคะ
สวนดอกไม้เขาน้อยสามร้อยหกสิบองศา
ที่อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
สวนดอก
ไม้นะคะ นี่ก็เป็นดอกไม้ที่เรามาวันนี้ แล้วเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ คือรูมเมทของดิฉันค่ะ สวัสดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และอีกคนนะคะ เป็นประธานเอกคณิตนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ไร่ภูตะวันนะคะ เราก็มาถ่ายรูปกัน
ไม่หรอกค่ะเรามาชมวิวเฉยๆใช่ทำไมเนี่ย
นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่
ที่บ้านไร่ภูตะวันค่ะ
เย้
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดกกไม้แดงนะคะ เราก็มาทำบุญกันนะคะ เย่ เกลียดเลยต้องเป็นแบบนี้ทุกทีเลย
กูไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เย่ไว้ก่อน
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่น้ำตกแก่งซองนะคะ เราก็ได้มาเล่นน้ำเย็นฉ่ำนะคะ เล่นอยู่คนเดียวค่ะพี่คะตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
อย่าค่ะอย่า เย็นมาก
อากาศเป็นยังไงบ้างคะ เอามองกล้อง
เย็นค่ะเย็น
เอาแล้วรีวิวน้ำเย็นเหมือนกันค่ะเย็นค่ะจริงเพิ่งฉี่ไปเมื่อกี้ค่ะ
ทีนี้เขาจะสามคนเขาจะไปเล่นเรือพายกันนะคะ ใช่ไหมเก่ง
ใช่ค่ะ
จมไม่จม
เราจะเป็นยังไงมาดูกันต่อไป จมไม่จม ไม่จมหรอก น้องทำอะไรกันคะ นี่คือช่างกล้องแบบว่าตามติดชีวิตเลยเนี่ย
ใช่กันก็ไปนู่นไปนู่น
สรุปมีฟ้าคนเดียวที่โพสต์ นี่เธอทำอะไรเนี่ย เอ็งไม่เอาฟิลเตอร์เลยเหรอ?
โอเค